สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้เราจะมา เรียนการออกแบบผลิตภัณฑ์ครั้งที่ สอง กันนะคะ เป็นงานชิ้นที่ สอง นะคะ ให้ตั้งชื่อไฟล์ว่า Workshop สอง แล้วก็ตามด้วยห้องของนักเรียนนะคะสำหรับงานชิ้นที่ สอง ครูจะให้นักเรียนสร้างกล่องใส่เอกสารแบบ สอง ช่องในรูปแบบ สามดี นะคะ กล่องนี้ให้มีขนาดความกว้างอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ดจุดห้า เซนนะคะ ความยาว สามสิบจุดห้า เซน ความสูง สามสิบจุดห้า เซน โดยจะสร้างด้วยโปรแกรม Sketchup for School นะคะ ทีนี้ในตัวส่วนของกล่องใส่เอกสารแบบ สอง ช่องนี้นะคะ นักเรียนจะเห็นตามตัวอย่างเนี่ยนะคะ มันจะมีลักษณะของการ ตัดลงมานะคะ ตัดลงมาไม่ใช่เป็นด้านหน้าด้านหลังสูงเท่ากันนะคะ เพราะฉะนั้นตอนนี้ด้านหลังนะคะของกล่องให้สูงที่ สามสิบจุดห้า เซน ส่วนด้านหน้าสูงเพียง สิบหก เซนนะคะ เดี๋ยวเราจะใช้เทคนิคการตัดด้วยโปรแกรม Sketchup for School นะคะ เราก็จะมาเรียนการใช้เทคนิคนะคะ การออกแบบลักษณะกล่องในอีกรูปแบบหนึ่งจากที่เราออกแบบด้านเท่าไปแล้วนะคะ อันนี้เราจะออกแบบนะคะในลักษณะของมีการ ตัดของกล่องนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปลงมือกันเลย